มีปลาด้วยตีนเห็นปะ
นี่ไง
ปลาโลมาโดดอยู่เห็นปะ สีเดียวกับที่เราไปดำน้ำปะ
ไหน สีอะไร
สีทะเลอ่ะ
ไม่รู้
สีฟ้าที่เราไปอ่ะ ปูนทรายอ่ะโอ้โหสุดจัด มา โอ้โห 1 ใน 4พอ ปล่อยควันด้วย
ปล่อยควันเลย
ยิง เราเห็นแล้ว โอลัมโบยิงเข้ามา ผมไม่ได้ยิงเรานะยิงยูชิโนะก็ยิง สกาเลีย ซิคาเลีย ไม่โดนซะด้วย เราก็ไม่ไหวครับ ใช้ได้ โอเค ค่อยๆไปนะกระชับพื้นที่ข้างบนได้เปรียบ ขอกะ18 โล เซเลมโหไกลเกิน เครื่องพังฮะ20 โล แต่อยู่หลังเกาะ23 โล ไม่ได้ ไกลไป เดินหน้าไป
พ่อ
ครับผม
เราบอกได้ปลูกต้นไอ้นี่เอาไว้
ได้ต้นอะไรมาใหม่
ฮะ
ได้ต้นอะไรใหม่ปะ
ไอ้ต้น อะไรนะที่อยู่ในทะเลทราย โคนัท
แคคตัส
โคโคนัท
โอ้โหมันมะพร้าวไหมเหรอ
ใช่มะพร้าวเรียกต้นมะพร้าวมาดู ปลูก
โอ้สูงจริง มันไม่ใช่ ทะเลทรายมันเป็นหาดทรายนะ
พ่อ
ครับ
แล้วคือ พ่อ
ครับ
ต้นตั้งใหญ่ แล้วเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ปลูกต้นตั้งใหญ่แต่ได้อันเล็ก กระติดเดียว
เหรอ
ใช่
โอ้โดนครับโดนไป1,000
โดนอะไร
ยิงโดน เรือ มอนเทนา โดน3 ลูกก็ยังดี โดนไหมล่ะ
ไม่โดน
โดน2,000กิบกิบ
เพราะนั่นคือรูปภาพ
เฮ้ย น้อง
ที่จินถ่ายได้มาดู เปล่า
ดูเท่มากลูก
นี่ดู นี่ใครก็ไม่รู้แล้วก็นี่ที่จินถ่ายคนนี้
อ้าว ใครก็ไม่รู้ด้วย
ใช่แล้วเขามากับจินนะ
อ๋อมาด้วยกับติน ค่อยๆค่อยๆมีใครอยู่ทะเลปู มอนเทนา อยู่หลังเกาะดีแล้ว
อยากได้เป็นยูนิคอร์นแบบเป็นตัวเป็นๆเลยจึงเลยจะลบเลย
จะลบคืออะไร
คือเจลบยูนิคอร์นที่ตายไปแล้ว เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรฮะ
ถ้า ตอนมันเสียหายอะไรเปล่า
ไฟไหม้นั่นแหละงานของเรา โอ้โห
สงสัยทำไมได้แต่ต้นใหญ่
ใครยิงเรา โอ้เธอน่ายิงมาเหรอ โหเธอก็เกือบพัง อ๋อไม่ใช่ยิงจากทางโน้น เรียบร้อย